วิชาการต่อสู้ที่ใช้กันในช่วงสมัยสงครามเมื่อครั้งในอดีตที่มีเพียงแค่อาวุธที่เป็นคมดาบคมหอกเท่านั้นสมัยที่ยังไม่มีปืนกลนปืนไฟใดๆทั้งสิ้นก็ย่อมมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวิชาอาคมรวมทั้งเครื่องลางของขลังมาเกี่ยวของโดยเสมอทุกๆครั้งไม่ว่าจะเป็นผู้คนเผ่าพันธุ์ไหนๆเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวและเป็นขวัญกำลังใจไม่หวั่นไหวหวาดกลัวใดๆต่อหน้าอริศูนอกเหนือจากวิชาหมัดมวยที่ใช้ต่อสู้ และเข็นฆ่าศัตรูได้โดยมือเปล่า,ลาก็ยังมีวิชาอาคมอีกอย่างที่ใช้เพื่อให้เพิ่มพ,พลังมือเท้าเปล่า,ลาให้มีพลังเหมือนดังพญาช้างสารผิดมนุษย์มนาทั่ว,วไปสามารถจะความศัตรูได้ด้วยเพียงแค่หมัดเดียวเด็ดขาดขนาดว่าหมดโอกาสจะลุกขึ้นมาต่อสู้ได้อีกเลยอีกทั้งยังแข็งแกร่งดังมีร่างกายเป็นเหล็กเป็นไหลก็ไม่ปานที่มักจะเรียกกันว่าอาคมหมัดเฟียงควาย หากบวกเข้าไปด้วยแม่ไม้มโมยโบราณที่มีอยู่แล้วด้วยก็ยากยิ่งจะหาผู้ใดมาเปรียบปรานหรือต่อกรอนได้ไง่ายๆเป็นวิชาที่มักจะสืบทอดมาต่อๆกับผู้ที่ใกล้ชิดเท่านั้นไอ้สิงก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่สืบทอดวิชาหมัดเฟียงควายมาจากผู้เป็นพ่อที่เป็นวิชาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ทวดใช้ในการศึกสงครามในอดีตไม่เคยถ่ายทอดให้กับใครทั้งสิน้นเพราะเกรงว่าจะนำเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีหรือไม่ถูกไม่ควร เพราะอาจจะเกิดอันตรายถึงขั้นทำให้ผู้ที่ถูกชกตายได้โดยมัดเดียวแม้ว่าช่วงสมัยที่ปูทวดอยู่ในช่วงที่ลบราคาฟันจะมีลูกน้องติดสอยหอยตามเป็นขบวนมากมายก็ตามเพราะว่าวิชา,าคมกำปั้นมัดเฟี่ยงควายนั้นได้รับการถ่ายทอดมาจากพระธุดงรูปหนึ่งที่ถ่ายทอดวิชาการต่อสู้ให้กับชาวบ้านไว้ในการศึกสงครามโดยเฉพาะรวมทั้งวิชา,าคมต่างๆหรือแม้แต่เครื่องลางโคงกระพันหนังเหนียว แต่ว่าวิชาอาคมกำปันหมัดเฟี่ยงควายมีเพียงแค่ปูถวดของไอ้สิงเท่านั้นที่ได้รับการถ่ายทอดเพราะพระท่านคงจะเล็งเห็นแล้วว่าคงจะสามารถรักษาวิชานี้เอาไว้ได้และเป็นผู้ที่มีฝีมือทั้งเชิงดาบและเชิงหมัดมวยมากคนหนึ่งในสมัยนั้นอีกสิ่งที่ท่านได้กำชับไว้อย่างเด็ดขาดก็คือห้ามถ่ายทอดให้กับผู้อื่นไม่ว่าใครทั้งสิน้นนอกเหนือจากลูกหลานของตนเองเท่านั้นแต่เหมือนว่า มันจะถึงคราวที่วิชานี้จะมาสิ้นสุดเพียงแค่รุ่นของไอสิงห์ซึ่งเป็นรุ่นหลานในขณะที่บ้านเมืองก็ได้เปลี่ยนแปลงไปมากแล้วของดีเมื่ออยู่กับคนพานก็ยอมสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่อยู่ใกล้ชิดหรือว่าผู้อื่น<ๆ>เพราะไอสิงห์นั้นเป็นคนที่มีนิสยัยสำมาลเทเทมามีเหลืองมีลาวไปทั่วสร้างความเอื้อมละอาให้กับผู้เป็นพ่อแม่หรือแม้แต่ญาติญาติเป็นอย่างมากเพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีลูกหลานหรือว่าทายาทหลุนไหน ที่มีนิสัยเกเรแบบนั้นหน้าอับอายที่เคยมีบรรพบุรุษเป็นถึงนักลบผู้กาในอดีตใครต่อใครให้ความนับหน้าถือตามาจนถึงหลุน,หลนลูกหลุนหลานแถมยังไม่เคยคิดจะช่วยพ่อแม่ทำมาหากินแต่อย่างใดซึ่งอันที่จริงไอ้สิงกะเป็นเพียงแค่ลูกหลานที่เป็นชายเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เหลือขลวนแต่เป็นหญิงที่ไม่สามารถจะเสืบทอดวิชาอาคมนี้ได้นิสัยความเกเรละหมัดหนักของไอ้สิง มีชื่อเสียงดังไกลออกไปจนทั่วหลายหมู่บ้านในละแวกนั้นมีหลายรายที่เคยโดนกำปั้นของไอส้สิงเข้าไปถึงกับหลับไปสามวันสามคืนหรือไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลยก็มีจนไม่มีใครกล้าจะไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าตอ่อยด้วยพอรู้จักนิสัยอันตพานของไอส้สิงเป็นอย่างดีเ่าลือกกันถึงว่าไอส้สิงสามารถจะล้ม,มวัวล้มควายได้โดยเพียงหมัดเดียวเท่านั้นมีงานที่ต้องล้ม,มวัวล้มควายไม่ว่าจะเป็นที่หมู่บ้านไหนมักจะมีชาวบ้าน อยากจะเห็นกันด้วยตาของตนเองถึงพลังกำปั้นหมัดเฟี่ยงควายของไอ้สิงและทุกครั้งไอ้สิงก็ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังแม้แต่ครั้งเดียวจนต่อมาเมื่อคราวหนึ่งมีชายวัยกลางคนรลุนรล่นลาวสัก40ต้ตนตนก็คือตายันมาอาศัยอยู่กับญาติิซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกับไอ้สิงที่ก่อนหน้านั้นไปอาศัยอยู่ที่บ้านพ่อตาแม่ยายมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆพอเมียตายด้วยอาการเจ็บไข้ได้ป่วย และลูกเต่าก็ไม่ได้มีสืบสกุลมาด้วยกันก็เลยรู้สึกเคว้งคว้างเหมือนกับไร้ญาติขาดมิตรเพราะที่นั่นไม่ใช่บ้านเกิดของตอนเองซึ่งที่หมู่บ้านนี้ก็ยังมีพี่น้องอยู่อีกหลายคนพอให้พึ่งพาอาศัยกันได้ด้วยนิสัยที่ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนขี้เกียจสันหลังยาวซ้าแต่ยันกับเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งช่วยการช่วยงานญาติพี่น้องท,ทําไร่ทํานาไม่เคยวางเว้นแม้ว่าจะเป็นคนที่ชอบดื่มหนัก แต่ก็ไม่เคยวุ่นวายมีเรื่องมีเล่ากับใครทั้งสิน้นเงินทองที่เอาไปซื้อเหล้ายาดื่มก็เป็นเงินทองที่แก,กสะสมมากับเมียที่แทบจะไม่เคยได้ใช้จ่ายเพราะว่าไม่มีลูกหลานนั่นเองซึ่งก็นับได้ว่าแต่ยานแกเป็นคนที่มีอันจะกินคนหนึ่งเลยทีเดียวและแถมว่ายังเป็นที่พึ่งพาให้กับญาติผี่น้องที่มีความเดือดร้อนได้ซะอีกพีน้องและญาติก็เลยได้แบ่งที่ให้ปลูกเรือนชานอาศัยอยู่หลังหนึ่งที่หัวนาติดกับท้ายหมู่บ้าน เพราะต่างกัมีที่ดินรวมรวมกันเป็นผืนใหญ่ก็เลยได้ซื้อเอาควายมาเลี้ยงห้าตัวรวมรวมกับญาติญาติที่เลี้ยงไว้อยู่ก่อนแล้วกลายเป็นฝูงใหญ่ๆจะได้มีอะไรให้ทํายามว่างจากไรนะของญาติญาติซึ่งแต่ยันก็จะเป็นคนเฝ้าฝูงวัวควายอยู่ที่หัวหนานั่นเองไอ้สิงเมื่อเคยมีเรื่องไม่เล้าไม่มีใครอยากจะยุ่งเกี่ยวด้วยเพราะไม่มีใครอยากจะเจ็บตัวพอรู้กิตติศัพท์ของมันเป็นอย่างดีและไม่สามารถจะทําอะไรมันได้ นอกจากไอสิงจะเป็นคนที่มีวิชามวยและอาคมหมัดเฟี่ยงควายแล้วมันก็ยังหนังเหนียวซึ่งอย่าวังหวาจะได้ทําอะไรกับมันได้ไง่ายๆเมื่อไม่รู้ว่าจะไประบายอารมณ์กับใครมันก็ไประบายเอากับบัวควายของชาวบ้านแทนช่วงที่ไม่มีงานการที่ไหนให้มันไปโชว์กำปั้นล้มวัวล้มควายให้ใครดูอีกสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไปหลายรายแต่ก็ททาอะไรมันไม่ได้จนเมื่อครั้งที่เดินผ่านไปที่ท้ายหมู่บ้าน บริเวณหัวหนาที่ตตยานอาศัยอยู่เห็นวัวควายหากินอยู่เป็นฝูงใหญ่ก็เลยใช้กำปั่นระบายชกเข้าไปสุดแรงที่กลางกระบาลของควายตัวหนึ่งจนควายตัวนั้นร้องเสียงลั่นก่อนจะฟุบลงไปนอนแน่นิ่งกับพื้นแตยานที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ในเรือนของตนได้ยินเข้าก็รีบออกมาดูเห็นควายของตอนลงไปนอนฟุบหยุดกับพื้นแน่นิ่งไม่ไหวติงอยู่ต่อหน้าของไอ้สิงเด็กน่มที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แต่ยันได้ยินชื่อของไอส้สิงมาพอสมควรถึงได้รู้ว่าคงจะเป็นฝีมือของมันแน่เดินดิ่งลงจากเรือนปรีเข้าไปหาไอ้สิงที่เห็นทำท่ายืนท้าทายอยู่ตาขี้เมาที่ไอส้สิงมันเคยเห็นอยู่บ่อยๆตอนไปซื้อเหล้าในหมู่บ้านเพียงแค่ยกเท้ายันก็คงจะหงายท้องหงายไส่ปลิวไปตามฝ่าเท้าแล้วพอแต่ยันเข้ามาเกือบจะถึงตัวเท้าของไอส้สิงก็ไวเท่าความคิดยกขึ้นไม้จะถีบเข้าที่ใบหน้าแต่กับช้ากว่าแต่ยัน ที่แม้ว่าจะอายุมากกว่าแถมยังดูอาการจะเมาไม้จากเหล่าซะด้วยกลับจับเอาเท้าของไอส้สิงยกขึ้นแล้วกระเทะจนไอส้สิงถึงกับหงายหลังพึ่งล้มทั้งยืนวิชามวยที่เหนือกว่าใครไม่เคยถูกใครกระทำจนเสียท่าแบบนี้ลุกพรวดพลาดขึ้นมาได้ก็เขวียงหมัดเข้าใส่ตายันด้วยความโมโหกะว่าจะเอาให้ถึงตายคามือเพียงแค่หมัดเดียวแต่ดูเหมือนว่าตายันเองแกก็เป็นมวยเช่นเดียวกัน แค่ใช้เหลี่ยมหลบเลี่ยงเพียงนิดหน่อยหมัดเฟียงควายของไอส้สิงก็ไม่มีพิษสงอะไรแล้วไม่เพียงแค่หลบแกก็ยังใช้ศอกยักเข้าไปที่ปลายคางของไอ้สิงเสียงดังปอกสุดหัวบลงไปกองกับพื้นมันลุกขึ้นมาเซไปเซมาล้องลันด้วยความ,มโมโหเพราะไม่เคยมีใครหน้าไหนจะมาทําอะไรกับมันแบบนี้ได้ยิ่งเจ็บก็ยิ่งเหมือนหมาบ้าเพราะด้วยสันดานอันพานของมันแต่ยันก็พอจะรู้ว่าไอส้สิงคงจะไม่ยอมเลิกล้างงนะ่ายๆแน่ ตั้งหลักได้มันก็ตั้งกาดมวยหาจังหวะจะพุ่งเข้าใส่ตะยันคงจะรู้แล้วว่าเจอกับคนที่เป็นมวยเหมือนกันจะเป็นยังไงและอาคมหมัดเฟื่องควายที่มีก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้เลยแถมเชิงมวยของตะยันแม้จะมีอายุมากกว่าแต่ดูยังไงก็นเหนือกว่าไอส้สิง์อยู่มากทีเดียวสามารถที่จะหลบเปลี่ยงหมัดของไอส้สิงได้อย่างคล่องแคล่วและยับสวนเข้าไปที่ใบหน้าอยู่หลายครั้ง จนเลือดกำเดาเริ่มไหลออกมาจากจมูกแดงเถือกดวงตาและใบหน้าแดงก่ำโมโหส่งเสียงคำรามลั่นเวียงฟาดกำปั้นใส่ตะยันไม่ยัง้งไล่แม่ไม้เชิงมวยลาวกับว่าคนบ้าชาวบ้านหลายคนที่ผ่านไปพบเห็นเหตุการณ์จ่างก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาไอสิงห์หมัดเฟียงควายที่ไม่มีใครอยากจะไปต่อแยด้วยกับมาถูกคนขี่ม้าลุ่น,น้าอย่างตะยันสั่งสอนเสียหมดสภาพใบหน้าบวมปูดจนดูไม่เจิด แม้หนังเหนียวก็ช่วยอะไรไม่ได้ไม่เพียงแค่นั้นแต่ยันยังจับแขนของไอ้สิงกระชากเข้ามาหาตัวสุดแรงแล้วก็หักแขนกลับไปทางด้านหลังสับเข้าไปด้วยศอกตรงข้อศอกของมันจนหักหัวไหล่ก็หลุดห้อยรองแรงร้องรันด้วยความเจ็บปวดนั่งคุกเข่าหมดสภาพอยู่ตรงนั้นกำปั้นขวาหมัดเฟี่ยงควายคงจะไม่ได้ใช้หรืออาจจะไม่ได้ใช้ไปตลอดการแต่ยันไม่ได้มีวิชาอาคมใดๆเหมือนกับไอ้สิง์ ใช้เพียงแค่แม่ไม้มวยที่เคยลํ่าเลียนมาเท่านั้นที่ดูจะเหนือกว่าแม่ไม้มวยของไอสิงที่ได้รับการถ่ายทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ทวดอยู่มากหรือไม่ไอสิงก็อาจจะไม่ได้เก่งกาจอะไรมากนักเมื่อเทียบกับสมัยที่ใช้วิชามวยเมื่อครั้งสงครามรุ่นปู่ทวดก็เป็นได้เมื่อมาเจอคนที่เหนือกว่าก็ไม่ต่างอะไรกันกับนักมวยอันพานทั่วไปหลังจากที่ถูกตายันสั่งสอนไปคราวนั้นไอสิงก็หมดสภาพ เพราะแขนใช้การไม่ได้เหมือนเดิมอาคมหมัดเฟี่ยงควายก็ไม่เคยได้เอาไปใช้ที่ไหนได้อีกและไม่กล้าออกไปไหนมาไหนอีกนานเพราะสร้างอาลีเอาไว้มากมายหลายหมู่บ้านส่วนแต่ยันแกก็ไม่ค่อยจะวุ่นวายสงสิงกับใครอยู่แล้วนอกเหนือจากพี่น้องและญาติญาติของแกเองก็เลยไม่มีใครรู้เรื่องวิชามวยของแกแม้แต่คนเดียวเพราะญาติญาติก็ไม่มีใครจะสนใจเรื่องนี้ด้วย